ห้าสิบกิโลเลยเหรอคะ
ใช่ครับ นางแม่ค้าโง่ แกต้องการอะไรล่ะ
ยังจำฉันได้อยู่เหรอ
สารภาพมาเถอะ
เจ็บหัวแน่
อุ้ย ลูกค้าสนใจลูกไหนเลือกดูก่อนได้นะคะ
เอ่อแม่ค้าครับร้านแม่ค้าเหลือทุเรียนแค่นี้เองเหรอครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ทุเรียนขายดีมากๆเลยค่ะลูกค้า ก็เลยเหลือแค่นี้
น่าเสียดายจังเลยผมกะจะซื้อสักห้าสิบกิโลครับ
ห้าสิบกิโลเลยเหรอคะ
ใช่ครับพอดีว่าผมเนี่ยจะซื้อไปฝากญาติที่ฮ่องกงนะครับก็เลยต้องซื้อเยอะๆหน่อย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับเพราะแต่แม่ค้ามีร้านไหนแนะนำไหมครับที่ราคาขายส่งกิโลละเท่าไหร่ก็ได้ครับผมไม่เกี่ยงราคา
ไม่เกี่ยวนะคะ เออลูกค้าคะ ถ้าลูกค้าไม่รีบสั่งซื้อจากร้านของเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวฉันสั่งให้
อ๋อครับผมไม่รีบครับผมรอซื้อที่ร้านแม่ค้าก็ได้ครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันเช็คทุเรียนหน้าสวนให้
ครับ <laughs> นางแม่ค้าโง่จะโดนหลอกอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวอีก
รับสิเจ๊ทำไมไม่รับสายล่ะ ฮัลโหลเจ๊ ที่สวนพอจะมีทุเรียนห้าสิบกิโลไหม พอดีลูกค้าเขาอยากได้อะค่ะ อ๋อ ได้ค่ะเจ๊ เดี๋ยวบอกลูกค้าให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เออลูกค้าคะ
ครับ <laughs> ว่าไงครับ
ที่สวนนะมีทุเรียนห้าสิบกิโลนะคะ เขาให้ลูกค้าโลละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทเหรอครับ
ใช่ค่ะ โลละสองร้อยห้าสิบบาท เจ๊เขาบอกว่าลดให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะคะ
โหครับเจ๊เขาเนี่ยใจดีจริงๆเลยนะครับว่าแต่เจ๊จะเอามาให้ผมที่นี่หรือว่าเอาไปส่งให้ที่ไหนล่ะครับ
อ๋อ เรื่องนั้นลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ลูกค้าส่งที่อยู่มาได้เลยค่ะ เพราะสวนของเราเนี่ยมีบริการส่งทั้งในและต่างประเทศเลยนะคะ
โหมีบริการส่งต่างประเทศด้วยเหรอครับ <laughs> บริการทุกระดับประทับใจจริงๆ
ใช่ค่ะ ที่สวนของเราเนี่ยต้องการให้ลูกค้าสั่งซื้อเยอะๆ ก็เลยต้องเอาใจใส่ลูกค้าหน่อยค่ะ
ครับถ้างั้นคิดเงินตอนนี้เลยครับผมพร้อมจ่าย
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ ห้าสิบกิโลคูณสองร้อยห้าสิบ รวมเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท บวกค่าส่งอีก หนึ่งหมื่น บาท รวมเป็น สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท นี่ค่ะลูกค้า
อ๋อครับผมขอสแกนจ่ายนะครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับแม่ค้าผมโอนเรียบร้อยแล้วนะครับสองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทถ้วนครับแล้วก็นี่ที่อยู่ของผมนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวฉันขอถ่ายที่อยู่หน่อยนะคะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับไว้ผมมาอุดหนุนอีกนะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะหวังว่าพี่ป้าน้าอาของลูกค้าจะชอบทุเรียนสวนของเรานะคะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะลูกค้า
เออครับ <laughs> มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ นี่ค่ะฉันแถมให้ลองไปชิมดูนะคะ
อ๋อครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงครับ
ค่ะ
ไปโกงร้านไหนต่อดี รอบเนี้ยฉันจะเอาให้หมดร้านไปเลย โอ๊ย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 ปล่อยฉันปล่อย
ว่าไง
เฮ้ยแก ยังไม่ค้าขายทุเรียนคนเมื่อกี้นี่
ใช่ฉันเป็นแม่ค้าขายทุเรียน
แล้วแกมาทำแบบนี้ทำไมฉันทำอะไรให้แกไม่พอใจเหรอฮะ
แกทำอะไรอ่ะแกย่อมรู้ดีอยู่แก่ใจเลิกเสแสร้งสักทีเถอะ
ใช่คนทำผิดก็ต้องได้รับโทษหนีความผิดของตัวเองไม่พ้นหรอกนะ
เฮ้ยแก ยังไม่ค้าขายทุเรียนคนเมื่อวานนี่
ยังจำฉันได้อยู่เหรอฉันนึกว่าแกลืมฉันไปซะละ
แกต้องการอะไรล่ะถึงทำแบบเนี้ย อ๋อ อยากได้เงินใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันโอนให้อยากได้กี่บาทล่ะพูดมาสิเอากี่บาท
คิดว่าจะเอาเงินฟาดหัวคนอื่นแล้วเรื่องมันจะจบงั้นเหรอมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดหรอกนะ
แล้วแกต้องการอะไรฉันเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรให้พวกแกสองคนซะหน่อย
แน่ใจนะว่าไม่ได้ทำ งั้นก็แหกตาดูนี่สิ ทั้งหมด สามพัน บาทค่ะคุณลูกค้า
ครับ ผมโอนไปแล้วนะครับ สามพัน บาท
ขอเช็คยอดแป๊บนึงนะคะ
ครับ ของนี้แหละ
ยอด สามพัน บาทเข้าหรือยังนะ เออคุณลูกค้าคะ
อุ้ย
เฮ้ยนี่แกขโมยทุเรียนร้านฉันเหรอหยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะแกจะไปไหนฉันบอกให้หยุด
ไม่อยู่แล้วเว้ย
เฮ้ยอย่าทุเรียนฉันไปนะหยุดเดี๋ยวนี้กลับมาก่อนไอ้ชั่ว
นี่ด้วย
หืมกล้าหนีมาขโมยทุเรียนร้านฉันเนี่ย ฝากไว้ก่อนเถอะ
นั่นไม่ใช่ฉันฉันไม่ได้เป็นคนทำช่วยด้วยครับช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยครับ
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ แก้ตัวไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกทางที่ดียอมรับสารภาพมาเถอะโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
นี่บังอาจมากนะที่มาจับฉันอะ ได้ถ้าฉันหลุดไปเพราะแกสองคนเจ็บตัวแน่
แกมากกว่าที่ต้องเจ็บตัวเอาสลิปปลอมมาหลอกฉันแถมไม่พอยังขโมยทุเรียนฉันไปอีกถ้าแม่ค้าคนนี้เขาไม่เตือนฉันฉันต้องโดนหลอกเอาทุเรียนไปฟรีๆแน่
เออคุณครับตอนนี้คุณเข้าใจผิดแล้วแหละเรื่องทั้งหมดไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับคุณฟังผมก่อนนะครับคุณนะคุณ
แก้ตัวตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกคนอย่างแกมันต้องโดนประณาม
เออผมขอโทษนะครับนี่พวกคุณสองคนให้โอกาสผมได้แก้ไขในสิ่งที่ผมทำพลาดไปนะครับนะครับคุณครับ
ไม่มีโอกาสสำหรับมิจฉาชีพแบบแก เจ้าค่ะเอ้ย เจ้าค่ะเอ้ย ฟังทางนี้นะ
ไปดูดิ
เจ้าค่ะเอ้
มีอะไรกันวะ
ย
ลองไปดูดิ
ทุกคนคะ ดูโฉมหน้าผู้ชายคนนี้ไว้เลยนะ เขาคือคนที่ขโมยทุเรียนร้านฉัน แถมไม่พอยังเอาซีปลอมมาหลอกฉันอีก เราต้องช่วยกันประณามค่ะ เพราะคนโกงไม่สมควรมีที่ยืนในสังคม
ไอ้พวกสิบแปดมงกุฎเกิดเป็นคนทั้งทีเป็นได้แค่มิจฉาชีพ
ใช่ หน้าไม่อาย คนแบบนี้มันต้องโดน
สังคมเนี่ยมีคนแบบแกไง มันก็เลยไม่น่าอยู่อ่ะ คนแบบแกเนี่ยสมควรไปนอนในคุกล่ะ เป็นไงหิวข้าวผัดกับโอเลี้ยงหรือไงถึงทำแบบเนี้ยฮะ ทุกคนคะ ช่วยกันประณามมาเลยค่ะ เร็วค่ะ เร็วค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บอย่าอย่าขอร้องเลยอย่าทำแบบนี้โอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอร้องอย่าทำเลยนะครับ
อย่าหยุดค่ะทุกคนประณามมันค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าทำอย่าทำแบบนี้